สวัสดีจ้า สวัสดี FC เก่า FC ใหม่ กำลังมาเป็น FC ยายแดงก็มาจ้ามา ยายแดงพามากินข้าวอีกไหมเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้บ่หลายเนาะค่ะเนาะ ก็มีแจ่ว แจ่วปลาทู ก็มีผัก มีปลาทู พี่น้องบ่เห็นปลาทูเนาะค่ะนะ ปลาทู เอาแจ่วลงล่างเนาะค่ะเนาะ พี่น้องบ่เห็นปลาทูนะคะ มาจ้ะมา ต้องเว้าหลายดอก ก็มีผัก มีปลาทูเนาะค่ะเนาะ มีแจ่ว ผักนี่ก็อันที่เรียกกินคลิปก่อนเนาะค่ะเนาะ เรียกพอไล่เนาะค่ะ การผักค่ะ ก็ก่อนนะ นี่ก็การใหญ่ๆ ค่ะ อันนี้จอยเนาะค่ะ อ่อนค่ะ อันนี้ กัน มา มาจ้ะ นี่ปลาทูจ้ะ พี่น้อง มา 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 พี่น้องมา เผ็ดครับ ยายแดงมีแต่กินกับกิน บ่ได้เว้ากับพี่น้องเนาะค่ะเนาะ พี่น้อง พี่น้องได้อะไรกินแลงครับ กินข้าวแลงเนาะค่ะเนาะ อย่าเพิ่งเบื่อยายแดงเด้อจ้ะเด้อ ยายแดงมาคลิปแรก ยายแดงก็มาเชิญชวนพี่น้องเฮาฉีดยาวัคซีนป้องกันเนาะค่ะเนาะ ป้องกันโรค ป้องกันภัยเนาะค่ะ ก็คุณหมอบอกว่าป้องกันได้ระยะหนึ่งเนาะค่ะ ระดับหนึ่งอยู่ ดีกว่าบ่ป้องกันไว้เนาะค่ะเนาะ พี่น้องคนไหนไปฉีดได้ก็ ถ้าไปฉีดก็พักผ่อนให้เพียงพอก่อนเนาะค่ะเนาะ บางคนก็ว่ามันเจ็บมันปวด บ่กล้าฉีดเนาะค่ะ บ่เป็นไรหรอกค่ะ ที่เขาฉีดมา แต่ว่าเราป้องกันตัวเองค่ะ มีสับปะรดค่ะ วางบนนี้นะ ซื้อมาเป็นนี่เนาะค่ะเนาะ ใส่ถุงนี่นะ กินมันค่อยง่ายดีเนาะจ้ะเนาะ ข้อสายมือนี่นะ หวานค่ะพี่น้อง ทั่วไปเขาเอิ้นสับปะรด คนภาคอีสานทางใต้ลงไปเพิ่นก็เอิ้นไอ้นัดเนาะค่ะ แต่ว่าบ้านยายแดงเอิ้นขนัด ภาคอื่นเอิ้นหยังแด่เนาะจ้ะ บอกยายแดงแหน่เด้อจ้ะ เพราะว่าบ้านยายแดงเอิ้นไอ้ขนัดว่าซี้น่ะ หวานๆค่ะ กินเผื่อพี่น้องหมดทุกคนเด้อจ้ะ บ้านยายแดงก็มีเสียงรถเนาะค่ะเนาะ อยู่ไกลถนนจ้า ก็อยากเว้าคือเก่าเนาะค่ะ อย่าเพิ่งเบื่อยายแดงเด้อจ้ะเด้อ ไปทางนอกก็ใส่สวมแมส ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ ไปตลาดตะลี ฟ้าวๆไปฟ้าวมาเนาะค่ะเนาะ คือว่าให้มันห่าง ก็ระยะห่างคือเก่าเนาะค่ะเนาะ อย่าเพิ่งเบื่อยายแดงเด้อจ้ะเด้อ เพราะยายแดงก็ห่วงพี่น้องเฮาเบิดทุกคนเนาะค่ะ จ้า ขอให้พี่น้องเฮารักษาสุขภาพเบิดทุกคนเนาะค่ะเนาะ ยายแดงก็บ่มีหยังหลายเนาะค่ะ ก็ขอให้พี่น้องเฮาโชคดีคือเก่าเนาะค่ะเนาะ โชคดีมีชัย คุณพระคุ้มครองพี่น้องเฮาเนาะค่ะเนาะ สวัสดีจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ยายแดงด้วยจ้า กดซับสไครบ์ สิ่งดีๆ กดไปโลดค่ะ ขอบคุณล่วงหน้าเนาะค่ะเนาะ สวัสดีจ้า